Exosome เนี่ยนะคะก็จะเป็นถุงน้ำเล็กๆที่แยกตัวออกมาจากเซลล์จะมีการกระตุ้นทำให้เซลล์เนี่ยฟื้นฟูได้ดีมากขึ้นนะคะการใช้ Exosome ร่วมกับหัตถการอื่นๆจะช่วยส่งเสริมทำให้ผลลัพธ์ของหัตถการต่างๆเนี่ยดีมากขึ้น สวัสดีค่ะหมอฐารมย์รวินท์นะคะวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องที่หลายๆคนคงจะได้เคยได้ยินกันมาบ้างแล้วล่ะเรื่อง Exosome นะคะ Exosome Skin บูสเตอร์ ตอนนี้เป็นอะไรที่กำลังฮิตเพราะฉะนั้นหมอจะมาเล่าให้ฟังถึงคุณลักษณะคุณสมบัติของเขาว่าดีอย่างไรนะคะ Exosome เนี่ยนะคะก็จะเป็นถุงน้ำเล็กๆที่แยกตัวออกมาจากเซลล์ในนั้นเนี่ยก็จะมีสารชีวโมเลกุลมากมายเยอะแยะเช่น growth factor ต่างๆเพปไทด์กรดอะมิโนแร่ธาตุวิตามินต่างๆมีจำนวนมากมายเลยค่ะ หน้าที่ของเขานะคะก็คือสื่อสารส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ให้เซลล์ต่างๆเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีขึ้นค่ะก็จะมีการกระตุ้นทำให้เซลล์เนี่ยเกิดการซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองได้ดีมากขึ้นนะคะสำหรับเซลล์ผิวเนี่ยก็พบว่าจะมีการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนและก็อิลาสตินมากขึ้นค่ะเซลล์ก็เกิดการฟื้นฟูทำให้ผิวนี่มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ลงนะคะ สภาพผิวแรกที่เหมาะกับ Exosome นะคะก็คือผิวที่เสื่อมสภาพไม่ว่าจะเสื่อมสภาพจากอายุหรือจากสภาวะแวดล้อมนะคะ Exosome เนี่ยก็จะเข้าไปทำให้เกิดการซ่อมแซมสร้างใหม่ดังนั้นเนื้อเยื่อที่ถูกสร้างใหม่อะไรที่ขาดหายไปก็จะมีการสร้างมากขึ้นด้วยตัวเองก็จะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะสภาพผิวที่สองนะคะผิวที่มีการอักเสบไม่ว่าจะเป็นการอักเสบจากสิวผิวที่บอบบางแพ้ง่าย Exosome เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของการลดปฏิกิริยาการอักเสบนะคะก็จะทำให้ภาวะการอักเสบเหล่านั้นเนี่ยดีขึ้นสภาพผิวที่สามนะคะก็คือกรณีที่มีสิวหลุมสิวแล้วก็รูขุมขนกว้างเขาช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนกับอิลาสตินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังจะช่วยทำให้เมื่อใช้ร่วมกับหัตถการต่างๆที่แก้หลุมสิวเนี่ยค่ะก็จะได้ผลประโยชน์มากขึ้นนะคะสภาพผิวที่สี่นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องเม็ดสีนะคะเมื่อเกิดการไม่สมดุลของเม็ดสีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอยสิวหรือรอยฝ้าต่างๆเนี่ยเกิดจากที่ภาวะของเม็ดสีเนี่ยทำงานไม่สมดุลนะคะ Exosome ก็จะช่วยในการปรับสภาพเหล่านี้เนี่ยให้อยู่ในสภาวะที่สมดุลมากขึ้นจะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยแก้ไขได้อย่างดีมากขึ้นค่ะจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะการใช้ Exosome ร่วมกับหัตถการอื่นๆนะคะจะช่วยส่งเสริมทำให้ผลลัพธ์ของหัตถการต่างๆเนี่ยดีมากขึ้นเพราะว่าเซลล์พร้อมที่จะฟื้นตัวซ่อมแซมตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็จะช่วยลดระยะเวลาของการพักฟื้นหลังจากทำหัตถการต่างๆนะคะเช่นรอยดำรอยแดงที่อาจจะเกิดตามหลังเลเซอร์บางอย่างเนี่ยก็จะลดเวลาลงนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง สิ่งที่ Exosome จะช่วยดูแลได้ก็คือทำให้รากผมแข็งแรงนะคะ เกิดการฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ได้ดีขึ้นค่ะ เนื่องจากว่า Exosome เนี่ยเปรียบเสมือนเซลล์ บูสเตอร์ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้กับเส้นผมเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่มีเซลล์รากผมเหลืออยู่นะคะ ใครที่ไม่มีเซลล์รากผมเหลืออยู่ก็จะไม่เห็นผลนะคะ Exosome เนี่ยมีมากมายหลายชนิดนะคะในท้องตลาดแล้วเราจะพิจารณาเลือกอย่างไร หมอเนี่ยไม่ได้เชียร์เจ้าไหนเป็นพิเศษนะคะ แต่จะบอกว่า Exosome เนี่ยมีแหล่งที่มาหลายๆที่ด้วยกัน บางเจ้าก็บอกว่ามาจากสายสะดือ บางเจ้าก็บอกว่ามาจากรก บางเจ้าก็บอกว่ามาจากเนื้อเยื่อไขมันนะคะ ซึ่งก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกัน เจ้าที่มาจากสายสะดือก็จะเคลมว่าตัวเองมี growth factor ที่เป็นจำนวนเยอะ เจ้าที่มาจากเนื้อเยื่อไขมัน ก็บอกว่ามีการทำงานเนี่ยใกล้เคียงกับหน้าที่ของผิวหนังมาก แล้วก็เจ้าที่มาจากพืชก็จะบอกว่าเหมาะสมสำหรับคนที่เป็นวีแกนนะคะในทางการแพทย์เนี่ยนะคะ Exosome เนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยในการนำพาตัวยาหรือสารสำคัญเนี่ยเข้าสู่เซลล์ให้ได้ประโยชน์มากขึ้น แต่ที่เกาหลีเนี่ยพบว่า Exosome ที่ได้มาจากกลุ่มที่เป็น mesenchymal สเต็มเซลล์เนี่ยค่ะมีความสามารถในการฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ผิวให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของการใช้ Exosome ทางด้านผิวหนังและผมค่ะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับความงามและเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับผิวหนังด้วยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็กดติดตามกันได้เลยค่ะ